โอเค stop นี่ตังอยู่นี่เนาะนี่ my bag
Okay, okay. Go, go, go.
ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำโดยสารวัตรล่ำบึกท่านนี้ครับพันตำรวจโทวินิตบุญชิตสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว 5 ร่วมกับตำรวจเกาะพะงันนปภ.สุราษฎร์และก็ฝ่ายปกครองอยู่เกาะพะงันมันต้องหุ่นแบบนี้ครับได้ควัดกับฝรั่งได้ เคสนี้ไปจับสาวรัสเซียคนนี้ครับชื่ออาลีนาอายุ 34 ปีที่มาขายตัวอยู่บนเกาะพะงันชุดจับก็ส่งสายล่อซื้อบริการและก็นัดเจอกันที่รีสอร์ทมาจริงๆครับขับรถมอเตอร์ไซค์มาเองเลยพอเข้าห้องก็เคาะประตู 5 ทีก๊อกก๊อกก๊อกและก็ก๊อกก๊อกส่งซิกสายก็เปิดประตูให้เข้าไปจับบัดหัว2ทีบอกได้ของไม่รอให้ผมหาของกลางให้เจอก่อนละสารวัตรบอกไม่ได้เดี๋ยวแผนแตก เอาของกลางแค่เงินสด 11,000 บาทที่ล่อซื้อก็พอไม่ต้องเล่นจริงให้มันสมบทบาทยึดถุงยาง1ชิ้นรุ่นวันทัดมิก3พลัสครับพอรู้ว่าถูกจับสาวรัสเซียคนนี้ยกมือไหว้อย่าจับหนูเลยครับพี่ที่หนูต้องทำแบบนี้เพราะมันจำเป็นจริงๆหนูต้องหาเงินไปผ่อนที่ผ่อนทางผ่อนรถผ่อนบ้านชีวิตหนูน่าสงสารบ้าน5หลังที่ดิน500เอเคอร์รถก็พอยังขับมั่งเหมือนเพื่อนเบนซ์ยัง BM ยังพอร์ชยังเฟอร์รารี่ก็เอาไว้ขี่ไปเลื่อนวัวแลมโบกินี่ก็เอาไว้ขนน้ำไปให้แพะจากัวก็ให้ผัวขับไปเก็บขี้ยางเครื่องบินส่วนตัวก็จอดไว้ไม่วางขับเรือยอดเรือไรจอดไว้ให้ขึ้นนิ่มเห็นไหมคะพี่ว่าชีวิตหนูมันน่าสงสารแค่ไหนถึงต้องมาทำงานแบบนี้ที่หนูขายตัวก็ได้ไม่มากแค่พอซื้อใบจากกับยาเส้นโคกเมาคิดไม่แพงทีหนึ่ง600 ดอลลาร์ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้33 บาทกว่าๆก็ปาเข้าไปเกือบ 20,000 วันๆก็แทบไม่พอยาไส้แล้วจะให้หนูทำยังไงล่ะคะพี่เดือนละไม่กี่แสนเองแล้วพี่จะให้หนูทำยังไงสารวัตรวินิตบอกทำไมชีวิตหนูถึงรันทดแบบนี้ล่ะคะเอางี้เดี๋ยวพี่พาเข้าห้องขังก่อนนะคะจะได้สบายตัวขึ้นแล้วพอถึงเวลาก็พากลับบ้านเพราะหนูลำบากมาเยอะอย่าอยู่เลยเกาะพะงันอย่าอยู่เลยเมืองไทยกลับรัสเซียบ้านหนูเถอะพี่ขอร้องพอฟังแล้วอยู่ไปก็ลำบากมันไม่พอกินทีหนึ่ง600 ดอลลาร์แล้วถ้าวันละ5ทีพี่ก็ไม่รู้ว่าหนูจะอยู่ยังไงไปไป go go โถชีวิตหนูนี่ทำไมมันถึงน่าสงสารแบบนี้ฟังแล้วน้ำตาไหลเลยด้วยความที่เวทนา พอจับสาวรัสเซียเสร็จก็ไปจับหนุ่มรัสเซียคนนี้ต่อเลยครับ ชุดจับชุดนี้ไปจับนายเดนิสอายุ 36 ปี พร้อมโคเคนเกือบ 10 กรัม เห็ดขี้ควายอีกเกือบ 14 กรัม แล้วก็ยางกัญชาเกือบ 500 กรัม ที่ใส่ไว้ในถุงยางหลายก้อนเลยครับยางกัญชานี่ตอนเอาเข้ามาใช้วิธีกลืนลงท้องนะครับ เวลาผ่านด่านศุลกากรจึงตรวจไม่เจอ แล้วก็ค่อยถ่ายออกครับล้าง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 แล้วก็เอามาขายยางกัญชานี่แพงนะครับ กรัมละ 4,000 เอามาขายให้กับชาวต่างชาติบนเกาะพะงันครับ แล้วก็เอาไว้เล่นกันตอนไปจับนี่ยังเมาเมามึนมึนเป๋เป๋อยู่เลยครับ บอกเพิ่งเล่นเห็ดขี้ควายมาช่ำๆมาเลย จับจบไปอีกหนึ่งรายนะครับ เพราะว่ามาขายยาเสพติดยังทั้งเพครับ แต่ว่ายังครับยังไม่จบแค่นี้ยังไม่หมดชุดนี้กวาดทีเดียวหลายดอก ยังไปจับนายจอเท็ดอูหนุ่มเมียนมาคนนี้ครับหัวดีครับไอตัวนี้หัวดี มารับซ่อมโทรศัพท์แก้ iCloud ล้างข้อมูลโทรศัพท์มือถือ เอาไปขายต่อให้คนเมียนมาด้วยกัน ยึดมือถือได้ 44 เครื่อง พร้อมอุปกรณ์ซ่อมชุดใหญ่ คือจะรับซื้อมือถือที่ติดล็อกซื้อมาถูกๆครับนำมาปลดล็อกล้างข้อมูลแล้วก็ขายต่อจะสดจะผ่อนได้เพครับ ราคาแล้วแต่รุ่น รับเปลี่ยนหน้าจอด้วยเครื่องละพันทำขายกันไม่ทันเลยครับ เดือนเดือนหนึ่งนี่เกือบ 30,000 ครับ กลับบ้านทีนี่กลายเป็นเสียเลย พี่น้องเฮ้ยเห็นเข้าไปจับพวกนี้แล้วคิดไงครับ ประเทศไทยนี่มันสวรรค์ชัดๆเลย เข้ามาหากินกันง่ายๆ เดือนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสน ส่วนเราเดือนเดือนหนึ่งนี่บางคนก็ได้ครับ เป็นแสนเหมือนกัน แสนสาหัส แสนอัตคัดแสนรันทด แสนหดหู่แสนลำบาก แสนยากไร้ แสนเหนื่อยใจ บางคนวันๆก็ได้หลายพันครับ พันแข้งพันขาพันหน้าพันหลังรำพึงรำพัน พันกันรึงรังหมด ไม่รู้พันผือครับ ชีวิตมันถึงได้เป็นพันนี้พี่น้องเอ้ย
ทำกี่ปีแล้ว
มาทำมากี่ปีแล้วเนี่ย ลูกค้าเยอะนะเขาไปร้องเรียนมานะ ตรงตามภาพเรานะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะ